นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนักเรียนเทศบาล5นะครับแนะนำนิดนึง สถานที่ตรงจุดนี้หนังกลางแปลงนะครับเดี๋ยวอธิบายตอนหลังครับ อาจจะอยู่โรงหนังอยู่ข้างล่าง ตอนนี้เราจะ ไปชมภาพยนตร์ก่อนนะครับภาพยนตร์ในภาคสดนะครับไปชมก่อนหลังจากชมสักพักหนึ่งก็จะพักประมาณ10 นาที ให้นักเรียนมีโอกาสทำภารกิจส่วนตัวเข้าห้องน้ำมี2ห้องด้านล่างนะครับและที่ถังขยะตรงนี้สำหรับน้ำดื่มนะครับอยู่ตรงแท้งนะครับน้ำเย็นนะครับ หลังจากพัก10 นาทีเรียบร้อยต้องการจะถ่ายภาพตรงไหนก็ได้ก็ถ่ายภาพนี้เลยนะครับที่ระลึกหลังจากนั้นก็เราจะฉายภาพยนตร์รวดเดียวจบนะครับจนถึงเที่ยง ซึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเราใช้วิธีการพากย์สดให้ฟังกันนะครับฉะนั้นในระหว่างการชมภาพยนตร์นี้ ก็คือให้เงียบนะครับคือให้เงียบอย่าส่งเสียงดังนะครับเพราะเราต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของกันนะครับ ในระหว่างที่นักเรียนที่พักเที่ยงพัก10 นาทีนะครับต้องการจะซื้อขนมซื้ออะไรก็ตามแต่ก็สามารถกินได้นะครับโรงหนังเอาไปกินเลยได้ครับแต่ว่าพยายามเงียบอย่าเสียงดังหลังจากตอนเที่ยงเสร็จเราก็จะ พักเที่ยงแล้วก็นักเรียนรับประทานอาหารที่วัดจองคำนะครับเพราะบริเวณกว้างร่มรื่นดีนะครับตรงจุดนั้น ซึ่งวัดจองคำนี้เป็นพุทธคยาอันดับ2ของโลกนะครับของโลกเลยและเป็นสถาบันอารามหลวงนะครับที่ดังที่สุดในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเข้าอยู่ในโรงหนังนะครับและเวลาออกมาก็ นะครับขอบคุณก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทั้งหมดครับเชิญครับเชิญครับผมครับ
แถวเลยลูก เป็นแถวเลยครับ เรียนอะไรเข้าไปในโรงภาพยนตร์ ครับ คุยกันแล้ว ออกมา ออกมาอยากกินขนมอะไร อย่าเสียงดังนะครับ ลูกพ่อ ลูก